ตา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  อืม
Uli Van Sender Direkte.
หืม
Uli Van Sender Direkte, direct.
อืม
William.
William.
ฮัลโหล หน้าแต่ละคนไม่เห็นมีความสุขเหมือนหมอมี่เลย ทำไมหมอมี่มีความสุขอะ จะไปขึ้นเขากัน
Oliwier,
จอดพักสักหน่อยนะ วันนี้อากาศดีมากยังใส่เสื้อหนาวได้เลย อุ้ย ใส่เสื้อแขนสั้นพูดผิด อู้
Oliwier, pojedziemy, nie pij. Ja mam pięć minut już maksymalnie. Ej, wracaj.
มา มาเที่ยวด้วยกัน มาเที่ยวด้วยกัน
Bo tam jak nie, tam nie dojedziemy, jak będziemy tutaj stawać.
มาดู เดี๋ยวจะไปต่อแล้ว พักรถเน็ตนี่นิดนิดนิดหน่อย เด็กๆเหนื่อยนั่งในรถ เดี๋ยวจะไปน้ำตกกันทีเนี้ย
แม่เจ็บตูด
เจ็บตูด ฮะ งั้นก็ตัดตูดทิ้งดีไหม
มามีเป็นบ้าเลย
อ้าว ตายแล้วหมอมีเป็นบ้าเลยทีเนี้ย
ชี
อ่า สวยไหม สวยไหมคะ สวยไหม
Det er ikke to på skiva. Det er ingen. Er du klar nå? Drikke?
อ่า
Kom, Olivier. Olivier!
เอาแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปต่อ
โอลี่
อ๋อ น้ำตกอะไรเหรอ ยังไม่ถึงเลย น้ำตกยังไม่ถึงเลย น้ำ น้ำตกอะไรของซาดะ ไม่รู้จักชื่อหรอก ไอ้คนพามาเขา เขารู้จัก ฮะ อ่า ไปสิครับ เดี๋ยวจะพาไปแล้วนะ อยากนอน ถ้าอยากนอนก็ต้องนอน สวยมาก ตรงนี้สวยมาก
No. Ten minut.
อ่า
Bilen, drikke alt.
ต้องไปต่อแล้ว เดี๋ยวอัปเดตใหม่ค่ะ
Oskar, nie sinek.